อนุบาลรือสอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนค่ะ คุณครูชื่อคุณครูแวนูรมาร์ลิน สูหลงนะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูพิดานะคะ ค่ะวันนี้คุณครูพิดาก็จะมาพบปะลูกๆนักเรียนนะคะ ในรายวิชาเกษตรนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ เครื่องมือเกษตรนะคะ เครื่องมือเกษตรก็มีหลากหลายอย่างด้วยกันนะคะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้ บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก สายยางรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ กระบอกฉีดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก กรรไกรตัดกิ่ง ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้สวยงาม กรรไกรตัดหญ้า ใช้ตัดหญ้าหรือตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่ม มีดดายหญ้า ใช้ดายหญ้าหรือตัดกิ่งไม้ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับงานพืช ส้อมพรวนใช้พรวนดิน ช้อนปลูกใช้ขุดดินตักปุ๋ย เสียมใช้ขุดดินตักปุ๋ย จอบถากใช้ถากหญ้าพรวนดินหรือย่อยดิน จอบขุดใช้ขุดดิน พลั่วผสมใช้ผสมดินหรือปุ๋ย พลั่วตักใช้ตักดิน ตักปุ๋ย หรือตักทราย บุ้งกีใช้ใส่ดิน ใส่วัชพืช อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับงานดิน การรดน้ำต้นไม้ใช้อุปกรณ์ดังนี้ บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก หรือพืชที่ปลูกใหม่ๆ สายยาง เหมาะสำหรับรดน้ำต้นไม้ที่แข็งแรง และปลูกไว้จำนวนมาก กระบอกฉีดน้ำ ใช้ฉีดรดน้ำต้นกล้า หรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็กมาก หากต้องการใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก ควรมีหัวฝักบัวที่ปลายสายยาง เพื่อทำให้น้ำที่ฉีดออกมาเป็นฝอยละเอียด อุปกรณ์เหล่านี้ ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ การรดน้ำต้นไม้ 1. เลือกอุปกรณ์การรดน้ำให้เหมาะสมกับต้นไม้ 2. รดน้ำในตอนเช้าและตอนเย็น ไม่ควรรดน้ำตอนกลางวัน บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก สายยางใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ การพรวนดิน อุปกรณ์ที่ใช้คือ ส้อมพรวน 1. เตรียมส้อมพรวน เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดิน 2. ใช้ส้อมพรวน พรวนดินรอบๆโคนต้น โดยทำอย่างระมัดระวัง ไม่ให้โดนรากของต้นไม้ หลังจากใช้แล้ว ควรทำความสะอาดส้อมพรวน โดยการนำไปล้างน้ำให้สะอาด และเช็ดให้แห้ง แล้วทาด้วยน้ำมันกันสนิม และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่เหมาะสำหรับนำมาใส่ต้นไม้ ปุ๋ยคอก ได้จากมูลสัตว์ เช่น มูลวัว มูลควาย มูลหมู มูลไก่ และมูลค้างคาว ปุ๋ยหมัก ได้จากเศษพืชต่างๆ นำมากองหมักไว้จนเน่าเปื่อย ปุ๋ยน้ำชีวภาพ ได้จากการนำพืชผักผลไม้ สัตว์บางชนิด มาหมักกับกากน้ำตาล ปุ๋ยเคมี ได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ ปุ๋ยที่ใช้นั้นควรเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ เช่น ปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ ปุ๋ยหมักจากพืช ปุ๋ยน้ำชีวภาพจากการหมักของพืชผลไม้และสัตว์ เพราะจะไม่ทิ้งสารตกค้าง เป็นอันตรายต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อุปกรณ์ในการใส่ปุ๋ย ช้อนปลูก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักดิน ตักปุ๋ย หรือขุดย้ายต้นไม้ขนาดเล็กๆ หัวรดน้ำ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ใส่น้ำเพื่อผสมกับปุ๋ยน้ำชีวภาพ ก่อนนำไปรดต้นไม้ ขั้น ตอนการใส่ปุ๋ย 1. เตรียมช้อนปลูกและบัวรดน้ำ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการใส่ปุ๋ย 2. เลือกชนิดของปุ๋ยตามความต้องการ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้ช้อนปลูกตัก ปุ๋ยโรยให้ทั่วดินรอบๆต้นไม้ ปุ๋ยน้ำชีวภาพ ใช้ผสมน้ำกับปุ๋ยตามฉลากที่แนะนำวิธีใช้ แล้วใช้บัวรดน้ำรดต้นไม้ให้ทั่ว ขั้นตอนการทำความสะอาดอุปกรณ์หลังใช้ตักปุ๋ย นำไปล้างน้ำสะอาด นำมาเช็ดให้แห้ง แล้วทาน้ำมันกันสนิม และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย การถอนและเก็บวัชพืช วัชพืชคือหญ้าชนิดต่างๆที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นไม้ และคอยแย่งอาหารจากต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตช้า และต้นเล็ก อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอนและเก็บ ช้อนปลูก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักดิน ตักปุ๋ย หรือขุดย้ายต้นไม้ขนาดเล็กๆ เสียม ใช้ขุดดิน ขุดหลุม และขุดถอนรากวัชพืช ขั้นตอนการถอนและเก็บวัชพืช 1. เตรียมอุปกรณ์กำจัดวัชพืช 2. ใช้มือดึง หรือถอนวัชพืชต้นเล็กๆออก ถ้าวัชพืชต้นใหญ่ ควรใช้ช้อนปลูก หรือเสียมขุดทั้งราก และต้นออกไปทิ้งให้หมด ขั้นตอนการทำความสะอาดอุปกรณ์หลังใช้งาน นำบุ้งกี่ไปล้างน้ำให้สะอาด และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย การดูแลรักษาอุปกรณ์ เครื่องมือแต่ละชนิด มีวิธีการใช้และเก็บรักษาแตกต่างกัน หากเราใช้และเก็บรักษาถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัย และเครื่องมือมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเนื้อหากันไปแล้ว คุณครูพิดาก็มีใบงานเรื่องเครื่องมือการเกษตรให้ลูกนักเรียนทำนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพเครื่องมือการเกษตรระบายสีให้สวยงาม พร้อมบอกชื่อเครื่องมือ ประเภทการใช้งาน และวิธีการเก็บรักษามา 3 หัวข้อนะคะ สำหรับใบงานนะคะ นักเรียนก็สามารถทำลงในสมุดหรือว่ากระดาษ A4 นะคะ พร้อมทั้งเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่งมาทางไลน์ วิชาเกษตรนะคะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องมือเกษตร ของครูพิดาก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ